เป็นไงช่วยชาติวันนี้ถ้าว่าเราอยู่ในมวยในรายการเราคิดว่าเราได้สู้ดีกว่านี้ไหม
นานแน่นาน
เราไม่มีแรงใช่ไหมเราก็เต็มที่ของเราแล้ว พูดง่ายว่าตานมาอยู่เขาแรงดีกว่าแล้วเขาจังหวะเวลาเขาเป็นได้อัดจงอัดฉีดก็ฮึดขึ้นมาไง
ไม่ไม่มีหลวงมันยุ่งหลา
เกิดอะไรขึ้นน้องชายยกยกสี่เกิดอะไรขึ้น
มามันโดนศอกลูกนั้น
อ๋อโดนศอก
เออพอโดนศอกแล้วมัน
มาโดนเข่าด้วย
หมดเลย
ถือว่ามีชาวต่างชาติเนี่ยเขาปรบมือให้เลยนะว่าต่อยได้ได้ต่อยได้ดีมากๆนะครับวันนี้ถึงแม้ว่าเป็นมวยไทยครับ
หมดก๊อกเลย
มันมันมัน
นี่เออ
ถือว่าเก่ง
เอาละวันนี้ไม่ผสมเร็จเอ้า
มึงเที่ยววันไปซ้อมมาเลย
นี่นี่นี่ความความพิสิทธิ์ความพิสิทธิ์
เพราะว่าตอนตูตอนสองด้ามเลยหลายเดือนนะ
เออนี่นี่
โอกาสต่อยช่องสามนะพิสิทธิ์ปากพนังบอกว่ามีโอกาสได้ต่อยช่องสามเลยนะเจ้าช่วยชาติช้างนครศรีนะ
เอา
วันนี้
ไม่รู้นะ นะ
เอาละทีมงานก็ถือว่าเต็มที่แล้วได้ชกขนาดนี้ ก็น่าจะได้ออกตัวกันบ้างอะนะเอาฝากแฟนคลับติดตามกันต่อ
ซ้อมดีเลยนะ
ช่วยชาติ
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างช่วยชาติ
เอาฝาก
อยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้ทำให้สำเร็จ
พ่อแม่ด้วยทำ ไม่ประสบความสำเร็จกับวันนี้
กลับไปแก้ไขกันต่อ
ถือว่าถือว่าเรามาแจ้งเกิดเลยนะวันนี้ถึงแพ้ก็ถือว่าคนได้รู้จักเลยแหละช่วยชาติ
โอเค
นี่นะช่วยชาติช้างนครศรีนะถือว่ามาต่อยราชดำเนินครั้งแรกไหม ครั้งแรกโหโอกาสหน้านี่เห็นที่สิทธิ์ต่อมา
ฝากสารวัตรแกก่อนเพราะว่านักมวยมันยังไม่มาเอาสารวัตรวันนี้
ครับผม
ถ้าสารวัตรแรงเอาคู่คู่ไอ้ไอ้ยอดเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็เป็นมวยใหม่ครับนะฮะ
มามาซ้อม
เป็นมวยใหม่เพิ่งเข้ากรุงเทพของหมูอันดามันเอามานะครับ
ครั้งแรกทัก กัน
ของของเรานี่ต่อยกรุงเทพแล้วครับชนะมา
อ่า
แต่ว่ามันเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาผม
อยู่ที่หัวใจ
ใช่ครับ
ถ้าสารวัตรไปอยู่ที่มุมวันนี้เรียบร้อย
ก็มาทุกครั้งครับทุกคนเลยมาให้กำลังใจนะไม่ว่ามวยเงินหมื่นเงินแสนเงินร้อยก็มาไปให้กำลังใจเด็ก
นี่ตอนนี้น่าจะไปรับอัดฉีดหลายกำปั้นนะผมว่าผมว่าน่าจะสักเจ็ดแปดกำปั้นน่าจะมีนะ
น่าจะมีก็แจ้งมาเมื่อกี้เรื่อยๆครับ
เออนี่ก็นี่กำลังใจของเด็กนะ
ก่อนออกจากมุมสารวัตรแกบอกกับน้องยอดว่ายังไงบ้างครับ
ก็ขู่ไว้ครับบอกว่าเดี๋ยวแพ้ลงมานี่เดินกลับเลยนะเพราะว่ามวยเนี่ยเราจะต้องไม่แพ้ถ้าเองแพ้มวยเองจะต่อยกับใคร
ครับ
ถามอย่างนี้นะเดินกลับบ้านนะเดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้ว
แต่มวยในรายการด้วยถือว่าชกก็สนุกคู่นี้ชกกันได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็
เดี๋ยวพิสิทธิ์พิสิทธิ์ไปชกเอาน้อยคู่นี้อ่ะคู่นี้เอาคู่นี้ไปด้วยใคร
คู่นี้คู่นี้ต่อยใหม่
คู่นี้นะพิกัดเท่าเดิมไหมพิสิทธิ์พิสิทธิ์พิกัดเท่าเดิม
เท่าเดิมพิกัดเดิม
อ้าวนี่จะพิสิทธิ์ปากพนันแล้วก็สารวัตรแกขอบคุณมากครับสารวัตรแกครับเดี๋ยวรอนักมวยลงมานะครับเกือบแย่เกือบแย่ไปข้างหลังครับไปข้างหลังไปอ๋อโอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลย สารวัตรเฮ้ยไม่ใช่การมวยสัมภาษณ์สัมภาษณ์เอาเอาเอาเรานึกว่าถ่ายไปแล้ว โอเค โอเคเอาละครับมาคุยกันหลังเกมเอาสวัสดีน้องชายเอาเอ็ม
ใช่ครับถามก่อนมีความรู้สึกยังไงวันนี้
รู้สึกดีใจครับดีใจมากครับ
หัวใจเองนี่มันมันเสริมอะไรกว่า
อยู่ใจแล้วครับ
เหมือนจะยอมจะยอมนะถ้าสารวัตรแกะไม่ทุบไม่ตีที่มุมนี่ ตอนจังหวะเลือดออกจมูกได้ไหมไงรู้สึกเหมือนเหมือนจะยอมนะ
เลือดเลือดยิ่งออกยิ่งสนุกครับ
อ๋ออันนี้ฟังอะฟังเมื่อกี้เมื่อกี้สารวัตรแกบอกไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรลงมากรุงเทพกี่ครั้งเนี่ย
อะไรครับ
ชกกี่ครั้งกรุงเทพแบบ
ชกหลายครั้งห้าสิบหกครั้งครับ
ที่นี่นะ
ที่ดีหนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้ง
ครับครั้งแรก
ไอ้นู่นก็หนึ่งไอ้นู่นก็ครั้งแรกเหมือนกัน
โอ้ถือว่าถือว่าทำได้ดี
โอ้ ได้อาชีพวันนี้ถือว่าโอเคนะเป็นไฟแรกแล้วก็แจ้งเกิดด้วย เดี๋ยวเขาเอาไปออกช่องสามหรือเปล่า คนเดิม
ครับ
พิกัดเท่าไหร่วันนี้ที่ที่เจ้าวันนี้
ร้อยสิบสามปอนด์ครับ
ยังได้ไหมร้อยกรัม
ได้
ได้ไหมเดี๋ยวก็ออกช่องสามช่องเอ่อน่าจะเป็นเดือนหน้ามั้งไอ้พิสิทธิ์บอกเมื่อกี้เอาเอ็ม
ยกยกสามนี่ก่อนขึ้นยกสี่เนี่ยมีอัดฉีดมาเก่าใหม่เนี่ยห้าหมื่นเนี่ยตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงออกมาเนี่ยยกสี่เนี่ยออกมามีความรู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
สวัสดีครับตามหลังเกม
รู้สึก
คืออยากแลกแล้วพูดง่ายๆ
ครับอย่างแรกนะครับ
อืมอยากแลกแล้วแล้วก็ทำได้ดี
ครับ
ทำได้ดีกลับมาเป็นต่อ
คู่นี้ยอดยออันดามันนะครับพลิกชนะ
อืม
เป็นรองสามหนึ่งสี่หนึ่งสารวัตรแกสั่งบอกให้เดินให้เดินยุบ
ช่วยชาติ ช้างนครศรี นี่
ถ้าเราไม่ถอดหัวเราไปนานแล้วราคาไปถอดหัวอยู่สองดอกแล้วจังหวะเราได้ศอกราคาก็ยันเสมอเอาละ
วันนี้ถือว่าต่อยกันสนุกพลิกไปพลิกมานะครับส่วนเราคู่แรกคือนี้นะครับ
วันนี้เก็บชัยชนะ จะคุยอะไรกับแฟนหมัดมวยทางบ้านนะฝากขอบคุณใครบ้างเอา
ฝากคุณทางหนองคายครับที่บ้านนะครับฝากเชียร์กันทุกคนครับฝากขอบคุณนะครับที่เชียร์ผม
แล้วก็ เราเก็บตัวอยู่ค่ายไหน
อยู่เอนี่เมืองไทยครับ
เอาฝากขอบคุณใครมั่งใครนี่เอา
ขอบคุณสวัสดิ์แก่ขอบคุณพี่เปิ้ลครับ
อ่า
วันนี้วันนี้พี่คิดว่าน้องก็จะได้เดินกลับบ้านแล้วนี่
ก็ <laughs>
เป็นไงสองยกดูไม่สู้เลยดูดูโดน
เดินไม่ว่าโดนด้วย
เอาเปิ้ลคุยหน่อยวันนี้ถือว่าโอเคไหมคือว่าเป็นมวยฝากซ้อมใช่ไหม
ก็ ใช่ครับไฟแรกด้วยครับเพราะว่านานๆต่อยมันหายใจไม่ทันด้วยตื่นเต้น
หรือว่าตื่นเวที ตื่นเวที
อืม
ด้วยครับ
อ๋อ
แต่ว่าถือว่าทำได้ดีครับ
แล้วก็ลูกพี่มา
มันทำให้ทีมงานได้ยิ้มใช่ไหมสารวัตรแก่ได้ยิ้ม
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็มีอัดฉีดกลับไปที่ค่ายนี่
และอาชีพห้าหมื่นนี่เคยได้เยอะ
พอได้ไปเลี้ยงไงหมูกระทะเพื่อนฝูงบ้างมั้ง
เพิ่งเคยได้ครั้งแรกโอ้ต้องต้องขอบคุณพี่จิมมี่หน่อยแล้วกันอ่ะ
เอาแล้วโอเคที่หลังเกม หลังเกมนะเป็นหลังเกม
คุณพี่จิมมี่มากๆนะครับ ไปหน้าทำเต็มที่ครับ
โอเคครับ
โอเคอ่ะขอบคุณมากครับผมขอบครับยินดีด้วยยินดีด้วยเอาโอเค
ก็แสดง